ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pie 3D ด้วย Business Intelligence นะคะ ในณที่นี้นะคะ เราจะใช้ข้อมูลตัวอย่างของ Crystal Formula นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่โปรแกรมเลยค่ะ อันนี้นะคะเราจะใช้บริษัทตัวอย่างของบริษัท Crystal Formula จำกัดนะคะ รามคำแหง SmartBiz TU เวอร์ชัน10.1.2 นะคะ นี่นะคะเราจะใช้ข้อมูลตัวอย่างของบริษัท Crystal Formula จำกัดนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเข้าไปคลิกที่ Business Intelligence ค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดเลยนะคะ ในคอลัมน์เมนูหลักนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาคลิกที่ Business Intelligence เหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้จะอยู่ในเมนู Name นะคะ เราก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ในณที่นี้นะคะ เราจะใช้ระบบขายนะคะ จากแปลกระบบนะคะ แล้วก็คลิกที่วิเคราะห์การขายค่ะ แล้วเลื่อนลงมานะคะ เราจะใช้ข้อมูลของเขาทุกอย่างนะคะ แล้วเราก็จะมาดูในวันที่ค่ะ ในวันที่เราจะใช้ในวันที่ 01012552 นะคะ ในปี 2552 นะคะ ก็คือ เราจะดูใน 1 ปีนะคะ รอโหลดสักครู่ค่ะ ค่ะ พอเรา ใส่วันที่อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ข้อมูลก็จะขึ้นมาให้นะคะ เห็น สังเกตแท็บบาร์ข้างล่างนะคะ จะมี รูปวงกลมที่มี วงกลมที่มีสีเขียวกับสีส้มนะคะ เราคลิกเลยค่ะ วิเคราะห์การขายก็จะขึ้นมานะคะ และทีนี้นะคะ เราก็จะใช้ ในที่นี้เราวิเคราะห์ไว้แล้วว่าแกน x เนี่ยเราจะใช้เป็นชื่อสินค้า และแกน y เราจะ ใช้เป็นยอดขายเป็นตัวเลขนะคะ เราจะใช้ชื่อสินค้าคือตัวนี้นะคะ แกน x นะคะ แกน y ก็คือยอดขายมูลค่ายอดขายก็คือตัวนี้นะคะ ไอ้ที่ไม่เกี่ยวเราก็จะ เอาออกทิ้งนะคะ คือนี่วันที่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เรากดคลิกเมาส์ด้านซ้ายคลิกไว้นะคะ แล้วกดลากขึ้นค่ะ ลากออกที่ว่างนะคะ ก็จะออกไปแล้วค่ะ ชื่อย่อเราไม่ใช้นะคะ เราก็คลิกค้างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลากขึ้นทิ้งค่ะ แล้วมูลค่าหลังหักส่วนแวตตรงนี้มันจะคลิกไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะไปคลิกตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ มูลค่าหลังแวต มูลค่าหลังหักส่วนลดตามหน้าบิล เหมือนกันใช่ไหมคะ คือคอลัมน์นี้เราจะไม่ใช้ใช่ไหมคะ เราก็จะมาที่นี่ค่ะ กดคลิกลากทิ้งเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราก็จะเหลือสองอย่างแล้วนะคะ คือชื่อสินค้าค่ะ แล้วก็ มูลค่าก่อน ก่อนหักก่อนตามหน้าบิลนะคะ อ่าฮะโอเค เราก็จะไปที่เมนูหลักค่ะ ไปที่ชาร์ตนะคะ แล้วก็ show chart ค่ะ วิเคราะห์การขายค่ะ นะคะ แล้วก็เราจะให้เราไปให้เป็นชนิด Pie 3 Pie 3D ใช่ไหมคะ เราก็จะกดเลือกชิ้นกราฟค่ะ เป็น Pie 3D นะคะ ค่ะ แล้วก็ Enter ลงมาค่ะ แกน x เราต้องการให้เป็น ชื่อสินค้านะคะ เราก็จะเลือกเป็นชื่อสินค้าค่ะ แกน y นะคะ จะไม่มีบอกว่าเป็นแกน y นะคะ แต่ว่า ตรงนี้จะเป็นแกน y นะคะ คือเลือก data item เพื่อแสดงคือมูลค่าก่อน VAT นั่นเองนะคะ เราก็คลิกโอเคเลยค่ะ ค่ะ คลิกโอเคแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เป็นกราฟ 3D นะคะ เหมือนก้อนขนมเค้ก1ก้อนนะคะ ที่ยังไม่ได้ผ่านะคะ แต่มีสัดส่วนไว้ให้เราแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะผ่าขนมเค้กหรือแยกสัดส่วนเองนะคะ เราก็จะไปที่ค่ะ คุณสมบัติกราฟนะคะ แล้วก็ไปที่ปรับแต่งค่ะ ปรับแต่งค่านะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ แล้วเราก็จะไปที่ Apparent Point นะคะ จากที่มันเป็น none อยู่นะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็น all ค่ะ เราต้องการแยกวงกลมให้เป็นส่วนๆที่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ คลิกค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะแยกออกจากกันได้ เราต้องการ ให้ตรงนี้ออกไปนะคะ เราคลิกที่ว่างหนึ่งทีค่ะ นี่ก็จะออกไปแล้วนะคะ นี่เราก็จับดูหมุนดูได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะแยกให้เราแล้วนะคะ ค่ะ อย่างนี้นะคะ พอเราต้องการแบบนี้เอาไปใช้ไปทำเป็นรูปหรือต้องการไปรายงานผลข้างนอกนะคะ เราก็คลิกที่นี่ค่ะ ที่ชาร์ตเหมือนเดิมนะคะ แล้วคลิกที่ Export ค่ะ แล้วคลิกไปที่ Image นะคะ เราต้องการให้มันเป็นไฟล์อะไรนะคะ เราก็กดเลือกเลยในที่นี้ต้องการให้เป็นไฟล์ JPG ค่ะ กดเลือกค่ะ ค่ะ และทีนี้เราต้องการให้เก็บไฟล์นี้ไว้ที่ไหนนะคะ เราต้องการเก็บไว้ในหน้า Desktop ค่ะ หรือว่าใน หน้า Desktop นะคะ เพราะมันจะขึ้นให้แล้วนะคะ กด Save เลยค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่นะคะ เราต้องการนะคะ กด Yes ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็จะขึ้นมาให้เราแล้วนะคะ ว่าเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ จากที่เรา ได้ทำพายกราฟ 3 3D แล้วนะคะ กดปิดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำวิธีทำพาย 3D ค่ะ